กินตามตังกรูสวัสดีครับ อันนี้บรรยากาศทะเลณหาดเจ้าหลาวนะครับ จังหวัดจันทบุรียามเช้านะครับ วันนี้วันพ่อนะครับ เราพาพ่อแม่ของกินตามตังกรูมาพักผ่อนนะครับ ทะเลหน้าหนาวสวยนะครับ น้ำใสด้วย บรรยากาศดีนะครับ หาดเจ้าหลาว เหมาะแก่การพักผ่อนเป็นครอบครัวนะครับ ชายหาดกว้างสะอาดนะครับ และที่พักของเรานะครับ เราพักที่หาดทรายทองรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเรานะครับ เวลาเหนื่อยงานนะครับ เราก็จะมาพักผ่อนที่นี่นะครับ ห้องพักก็ราคา มันมีหลายราคานะครับ มีทั้งราคาสามพัน สี่พัน พันกว่าบาทก็มีนะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ เราสามารถจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ นี่ก็ลูกสาวเดินไปถ่ายรูปกัน นะครับ ที่พักเราก็มีสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็สถานที่กินนะครับ ใกล้ๆแถวนี้ก็มีแหลมสิงห์นะครับ แล้วก็มีอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ ที่ถ่ายรูปนะครับ อ่าวคุ้งวิมานนะครับ ขอแนะนำนะครับ ถ้าใครสนใจมาพักผ่อนแนวครอบครัวนะครับ อาหารการกินเยอะๆสะดวกสบายครับ หาดเจ้าหลาว จันทบุรีนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ มีที่พักเยอะนะครับ เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายสระว่ายน้ำแล้วก็บริเวณที่พักนะครับ ให้ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนโซนห้องอาหารเช้านะครับ ที่พัก ที่ที่พักของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารเช้าตรงนี้นะครับ กว้างขวางมากนะครับ ที่พักก็สะอาด เป็นกันเองสำหรับครอบครัวเรามากนะครับ เพราะว่าเรามาพักที่นี่ยี่สิบกว่าปีนะครับ ตั้งแต่เขามีไม่กี่หลังนะครับ กินตามตังกรูก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูต้องกินขอพระเจ้าอวยพรนะครับ หาดทรายทองรีสอร์ท หาดเจ้าหลาวจันทบุรีนะครับ สวัสดีครับ